นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเชลยรักจอมราชันแต่งโดย Anutta ตอนที่ 6 ห้องพักที่ชาลินีได้พักนั้นเป็นแค่ห้องเล็กๆที่มีเพียงผ้ากั้นปิดระหว่างนางทาสคนอื่นๆ มีฟางมัดเป็นก้อนแทนหมอน มีผ้าเก่าๆวางกองอยู่บนกองฟาง ที่คงเอามาแทนที่นอน มันคงสาสมใจจอมราชันแล้ว แม้ตัวเขาจะไม่ตามมาถากถางเธอ ก็รู้สึกได้ว่าพระองค์คงจะสาสมใจ ที่ได้เห็นเธอใช้ชีวิตลำบาก แทนที่จะยอมเป็นนางในฮาเร็มของพระองค์ เธอเชิดหน้ายอมรับชะตากรรมเพราะยังจำได้ พระองค์เอ่ยต่อเธอก่อนที่จะระเห็จมาอยู่ที่นี่ว่า ถ้าเจ้าไม่ยอมเป็นของข้า เจ้าก็จงเรียนรู้รสชาติของการเป็นทาสเสีย ว่ามันจะดีกว่าเป็นสนมของข้าหรือไม่ พระองค์พูดอย่างไร้ความรู้สึก และเธอก็รู้สึกยินดีกับการเป็นทาสดีกว่าจะยอมการรับใช้พระองค์ในฐานะของนางบำเรอ เชื่อได้เลยว่าชีวิตของชาลินีต่อจากนี้จะต้องย่ำแย่ลงมากกว่าเดิมแน่นอน และเมื่อวันรุ่งขึ้นชาลินีต้องตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่รุ่ง เพื่อทำงานเยี่ยงทาส เธออยู่ในห้องซักผ้า ทั้งที่มีนางทาสทำงานหน้าที่นี้หลายคนแต่นางกลับโดนลงดาบออกคำสั่งให้ทำงานเพียงลำพังที่ลำธารท่ามกลางแสงแดดเจิดจ้า อาหารที่มีก็ได้กินเพียงน้อยนิด ผ้าก็กองโตกว่าตัวของเธอเอง ชาลินีไม่เคยซักผ้า ไม่เคยทำงานของทาส เมื่อเธอว่างจากงานก็เย็บปักถักร้อยตามที่มารดาสอน เธอแอบไปเที่ยวเล่นซ้อมดาบยิงธนูกับพระบิดา จริงอยู่ว่ามันทั้งเหนื่อยและหนัก แต่เทียบไม่ได้กับงานทาสที่เธอทำอยู่ในตอนนี้ และที่สำคัญ มักจะมีทหารคอยวนเวียนเข้ามาดูเธออยู่เสมอ ราวกับว่าได้รับคำสั่งมาจากองค์ราชัน มันไม่ได้ยากแต่มันกลับมีมาเพิ่มเหมือนจะกลั่นแกล้ง จบสิ้นวันแรกเธอเหนื่อยสายตัวแทบขาด พอจะเดินกลับห้องก็หมดแรง โซซัดโซเซแทบจะล้ม แต่เธอต้องกัดฟันอดทน เมื่อเห็นคนที่เธอไม่อยากจะเจอมายืนอยู่ตรงหน้า คล้ายกับว่ามาดูผลงานที่พระองค์ได้ทำไว้กับเธอ ท่าทางเจ้าจะเหนื่อยมากเลยนะ เขากวาดตามองสารรูปของเธอที่แม้จะเหนื่อยเหงื่อโทรมก็ยังมีใบหน้างดงามจนเขานึกใจอ่อน ชาลินีเปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะ ข้ายังรอเจ้าอยู่ พระองค์พูดอย่างให้ความหวัง และเธอก็ยิ้มเยาะอย่างพยายามจะแสดงออก โอ้ ข้ารู้สึกชอบงานนี้ ชอบมากจนไม่คิดอยากจะเปลี่ยนงานเลยล่ะ เมื่อพยายามฉีกยิ้มปลอมๆแล้วจึงพยายามเลี่ยงจะเดินหนี แต่องค์ฮาซันก็ยังเดินมาขวางเอาไว้ ดูจากสารรูปของเจ้า มันช่างต่างจากที่เจ้าพูดมากเลยนะ เขาก้มลงกวาดตามองร่างบอบบางที่อยู่ในชุดข้าทาสที่ดูมอซอ เธออ่อนเพลียและหิวโซ เนื่องจากอาหารที่เจียดมาให้ทาสมีน้อยเกินไป แถมรสชาตินั้นแย่ยิ่งกว่าที่เธอให้ไอ้ตูบกินซะอีก วันๆ ท่านไม่มีอะไรทำจนถึงขั้นต้องมาหาเรื่องนางทาสอย่างข้าเลยเชียวหรือเพคะ เธอเค้นเสียงถามอย่างนึกโกรธปนประชดประชัน แต่องค์ฮาซันยิ้มอย่างไร้วี่แววว่าถูกแดกดันจากทาสเช่นกัน ข้าเป็นจอมราชัน เจ้าลืมแล้วหรือไร ข้าสามารถจะสั่งให้ทาสทำอะไรก็ได้ ในเมื่อข้าได้มอบหมายหน้าที่อื่นให้กับเจ้าแล้ว แต่เป็นเจ้าเองนะที่ไม่ยินดีที่จะรับมันเอาไว้เอง คำพูดของพระองค์เหมือนไฟที่ราดลงบนน้ำมัน จริงหรือเพคะ ที่ท่านยังบังคับให้คนอื่นทำในสิ่งที่ต้องการได้ แต่ท่านไม่มีทางสั่งให้ใครคิดหรือบังคับจิตใจของคนนั้นได้ แม้จะอยู่ในคุกที่ถูกคุมขัง ท่านก็ไม่สามารถสั่งการให้เขาคิดอะไร คราวนี้องค์ราชันขยับเข้าหาเธอ แล้วกักตัวเธอจนชิดติดกำแพง เธอจึงติดอยู่ในวงพระกรของพระองค์ งั้นเจ้าอยากจะได้อะไรเล่า ข้าอยากจะรู้นัก หรือคิดจะหนีไปจากข้า แต่บอกไว้ก่อนว่าไม่มีทาง มีความสุขมากไหมเพคะ ที่ทำให้กระหม่อมจนมุม เธอเย้ยเขา แม้ดวงตาสีดำสนิท เธอก็ไม่อยากมอง แม้จะขัดกับความรู้สึกที่อยู่ลึกๆของเธอ เพราะยิ่งพระองค์เข้าใกล้เธอเมื่อใดแล้ว เธอจะนึกย้อนไปในวันที่พระองค์มอบจุมพิตที่สุดแสนวาบวามนั้นให้กับเธอ และพระองค์ก็ทรงคิดเหมือนกันกับเธอ เพราะถึงแม้ชาลินีจะอยู่ในชุดทาสที่แสนซอมซ่อ พระองค์ก็ยังคงปรารถนาในตัวเธอไม่มีวันเสื่อมคลาย เมื่อคิดถึงพระองค์ก็ยิ่งหาทางหาความสุขใส่ตนเอง พระองค์กดตัวเธอชิดกำแพงไว้ แล้วจงใจก้มลงจุมพิตริมฝีปากที่ช่างต่อกรกับพระองค์ รสชาติที่เธอคิดถึง ทั้งยังตราตรึงใจ แต่เธอจะไม่ยอมให้พระองค์มาใช้วิธีนี้ทำให้เธอยินยอม ไม่ อย่า อย่านะ ปล่อยข้า นางคำรามใส่พระพักตร์ของพระองค์ แม้แก้มจะแดงระเรื่อด้วยความปรารถนาอันพลุ่งพล่านที่พระองค์ปลุกมันขึ้นมา ข้าจะไม่ยอมให้ท่านทำกับข้าแบบนี้อีก พระองค์แสยะยิ้ม มันจะเกิดขึ้นอีกแน่ พระองค์กระซิบเสียงแหบพร่า ข้างใบหูนุ่มนิ่ม ส่งผลให้ทาสร่างบอบบางขนลุกอย่างไม่ได้ตั้งใจ และอาการที่เธอได้แสดงออกมานั้น ก็ใช่ว่าพระองค์จะไม่รับรู้ แต่พระองค์ก็ยังตามใจทาสจอมดื้อ ในเมื่อเธออยากทำงานทาสนักหนา พระองค์ก็จะทำดังที่นางขอ วันรุ่งขึ้น นางจึงต้องซักผ้ากองโตหลายกอง ซึ่งเหมือนถูกกลั่นแกล้ง ซ้ำร้ายยังมีทหารมาคอยป้วนเปี้ยน เพื่อหาเศษหาเลยกับเธอ ให้ข้าช่วยไหม ชาลินีเงยหน้ามองทหารร่างกายกำยำ ไม่ต้องขอบใจ เธอพูดแล้วพยายามจะเดินหนี ทว่าทหารคนนั้นก็ยังยื่นแขนออกมาขวางเธอไว้ ให้ข้าอุ้มเจ้าไปที่ห้องก็ได้นะ ทหารคนนั้นพูดด้วยสีหน้าอันกรุ้มกริ่ม เธอขบกรามด้วยความอดทน ไปให้พ้น อย่าเล่นตัวดีกว่าน่า น้ำเสียงนั้นชักจะแข็งขึ้น จนฟังดูน่าอันตราย เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าเป็นใคร รู้สิ ข้ารู้ดีเลยแหละว่าเจ้าเป็นใคร แต่ตอนเนี้ยเจ้าเป็นแค่ทาส มันยังไม่ยอมหยุด เมื่อทำท่าขยับเข้ามาใกล้เธออีก และชาลินีก็ตั้งท่าจะสู้ด้วยมือเปล่า แม้จะไร้อาวุธ และไม่แน่ใจว่าเธอจะสู้มันได้ เพราะตลอดมาตั้งแต่บาดเจ็บ เธอก็มีแรงกำลังน้อยลงทุกวัน ทาสที่พระองค์ฮาซันเบื่อ ข้าก็แค่มาทำให้เจ้าหายเหงา รู้ไหม ผู้หญิงที่อยู่ในฮาเร็มน่ะ มักจะเหงาจนต้องหาทหารมาปลดเปลื้องความเหงา เจ้าเองก็ควรจะหาใครสักคนมาบรรเทาความเหงาของเจ้าบ้าง และข้าก็ว่างอยู่พอดี ข้ายินดีที่จะทำหน้าที่นั้น ความอดทนของชาลินีมีไม่มาก กับไอ้ทหารบ้ากามคนนี้ ไปลงนรกซะเจ้าโง่ ข้าไม่มีทางเป็นนางบำเรอให้ใครเด็ดขาด แล้วข้าจะคอยดูวันนั้น ไอ้ทหารสบถอย่างหยาบคายใส่เธอ แถมมันยังมองเธอด้วยแววตาอย่างหมายมาด แม้มันจะไปแล้ว แต่เธอก็รับรู้ได้ว่า เธอไม่ปลอดภัยเลยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม จบแล้วนะคะ เชลยรักจอมราชัน ตอนที่ 6 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง จะได้ยินเสียงกระพวนนะ แล้วก็เสียงกึกกักตลอดเวลา คือไอ้ตัวเล็กมันเล่นนะคะ มารวยเนาะ ก็เขาเหงาค่ะ วันนี้ไม่มีใครอยู่กับเขาเนาะ เพราะว่า ตาก็กลับมาตอนเพิ่งกลับมาแล้วก็ต้องทำงานตลอดเนาะ ไม่มีเวลาอยู่กับเขาเลยนะคะวันนี้ เขาก็ค่อนข้างเหงา เมื่อกี้ตาก็เล่นกับเขาไปแล้ว เขาก็เลยเหมือนติดลมเนาะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตายังฝากเรื่องเดิมนะคะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้ของตัวเองบ้างเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ